สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เกาะติดข่าวดังออนไลน์
ทนายอานนท์โวย เจ้าหน้าที่คุกคามยันรถส้วม ชวนทุกอาชีพลงถนน 14 ตุลาคม ทนายอานนท์โวย เจ้าหน้าที่คุกคามยันรถห้องน้ำ ภาษีประชาชน เลี้ยงเสียข้าวสุก ชวนทุกอาชีพลงถนน 14 ตุลาคม ทุกคนเห็นด้วย ยันทหารอาชีพหลายๆคน เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ทนายอานนท์นำพา ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอานนท์นำพา ด้วยข้อความระบุว่า แทนที่จะสนับสนุนให้ประชาชนใช้เสรีภาพ กลับทำตัวเป็นคนสกัดการใช้เสรีภาพเสียเอง เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆ พร้อมแนบข้อความสนทนาจากบุคคลหนึ่ง ที่ระบุข้อความแจ้งว่า เจ้าหน้าที่ได้มีการสั่งติดตามรถห้องน้ำ เสบียง หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่อยู่กรุงเทพว่าไม่ให้บริการผู้ชุมนุม และขู่ว่าจะดำเนินคดีทางกฎหมาย โดยก่อนหน้านี้ทนายอานนท์โพสต์ข้อความประกาศเชิญชวนทุกอาชีพมาลงถนนกัน โดยระบุข้อความว่า เรื่องนักการเมืองอยู่เบื้องหลังการชุมนุมนี่ตลกดี ตอนนี้คือทุกคนเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของคนรุ่นใหม่ อย่าว่าแต่นักการเมืองเลย ทหารอาชีพหลายคน ก็เห็นด้วยว่าถ้าปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้มันจะไปไม่รอด ดังนั้น การไปหวั่นกับคำกล่าวหาที่เสมือนว่าคนรุ่นใหม่คิดไม่เป็น ตอนนี้ทุกคนมีสติปัญญาเท่าเทียมกันหมด อยู่ที่ว่าใครพร้อมจะออกมาลงถนนด้วยกันหรือยัง เท่านั้นเอง เชิญครับ เชิญทุกอาชีพมาลงถนนกัน เป้า 14 ตุลาคม ไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา คณะราษฎร 2563 เป้า 14 ตุลาคม ในที่สุดการชุมนุมใหญ่ในวันที่ 14 ตุลาคม ก็ไปถึงทำเนียบรัฐบาล ไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะแสร้งทำเป็นไม่สนใจ ไม่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จะแสร้งทำเป็นไม่รับรู้ต่อการปรากฏขึ้นของคณะราษฎร 2563 แต่เรื่องเหล่านี้ได้กลายเป็นความจริงต่อหน้าต่อตา ยิ่งบรรยากาศการจัดงาน 44 ปีวีรชน 6 ตุลาคม ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีความคึกคักมากเพียงใด ยิ่งเร้าความสนใจในทางการเมืองมากเท่านั้น ทุกอย่างรวมศูนย์ไปยังสถานการณ์ 14 ตุลาคม สภาพความเป็นจริงของคณะราษฎร 2563 ดำรงอยู่อย่างไรในทางการเมือง ยังถูกมองว่าเป็นม็อบมุ้งมิ้งอยู่อีกหรือไม่ ยังถูกประเมินว่าเป็นม็อบฟันน้ำนมอยู่อีกหรือไม่ ยังถูกสังเคราะห์ว่าเป็นม็อบวู่วามอยู่อีกหรือไม่ เดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน มาถึงเดือนตุลาคม การเคลื่อนไหวมีแต่พัฒนาเติบใหญ่ จากเคยมีปริมาณเพียงเรือนพัน ได้ทะยานสู่ปริมาณเรือนหมื่นและหลายหมื่น กระทั่งในที่สุดแตะเรือนแสน ยากเป็นอย่างยิ่งที่จะหมิ่นแคลน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คำประกาศของคณะราษฎร 2563 ในการเคลื่อนไหว 14 ตุลาคมจึงสำคัญ ความสำคัญมิได้อยู่ที่ว่าเป็นวันที่ 14 ตุลาคม หากแต่ที่แหลมคมเป็นอย่างมากก็คือ การชุมนุมที่มีการยกระดับและรวมศูนย์ข้อเรียกร้องอย่างเด่นชัด นั่นก็คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและเครือข่าย เป็นการท้าทายโดยตรงไปยังอำนาจที่มีอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประสานเข้ากับอำนาจที่มีอยู่ในมือของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่ามกลางสายตาที่เฝ้ามองอย่างหวั่นไหวจากทุกสารทิศ ถามว่าคณะราษฎร 2563 จะเติบใหญ่ขยายตัว หรือว่าล้มเหลวไม่เป็นท่า หากถามกองเชียร์รัฐบาล กองเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ต้องตอบว่าการชุมนุมจะเรียวลง ฝ่อลงขาดการสนับสนุนเพียงพอ มิได้มีเพียงพลังแต่อย่างใด กระนั้นคำตอบแท้จริงก็ยังอยู่ที่วันที่ 14 ตุลาคม ฟุตโนตคำประกาศคนเสื้อแดงภาคอีสาน กับการชุมนุมใหญ่ 14 ตุลาคม คำประกาศจากตัวแทนคนเสื้อแดงจาก 20 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บนเวทีการชุมนุมแนวร่วมนักศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อคืนวันที่ 4 ตุลาคม สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการประกาศว่าพวกเขาจะเดินหน้าร่วมชุมนุมวันที่ 14 ตุลาคม ณ อนุสาวรีย์ชัยประชาธิปไตย นี่มิได้เป็นเรื่องของจำนวนอย่างเดียว หากเท่ากับเป็นการตอบโต้ เพราะนับแต่สถานการณ์เมื่อวันที่ 24 กันยายน ณ ศิริราชพยาบาลเป็นต้นมา ได้มีการคาดหมายทางการเมือง 2 ประการใหญ่ๆจากหลายๆฝ่าย 1. คาดหมายถึงการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคเพื่อไทย 1. คาดหมายถึงการถอนตัวของคนเสื้อแดง จากที่เคยเข้าร่วมการเคลื่อนไหวกับกลุ่มเยาวชน นักเรียน นิสิต นักศึกษา การเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทย ปรากฏในวันที่ 1 ตุลาคม การเปลี่ยนแปลงในการร่วมชุมนุมต้องรอดูในวันที่ 14 ตุลาคม บรรยากาศจะเหมือน 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรหรือไม่ น่าสังเกตว่าข้อสังเกตนี้มิได้มาจากภายในพรรคเพื่อไทย ตรงกันข้าม กลับมาจากบรรดากองเชียร์รัฐบาล ที่แวดล้อมอยู่โดยรอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากกว่า อาจต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคเพื่อไทย ไปสร้างรอยร้าวกับพรรคฝ่ายค้านด้วยกัน เท่ากับเป็นการบั่นทอนพลังของพรรคร่วมฝ่ายค้าน อาจต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคเพื่อไทย ส่งผลให้พลังคนเสื้อแดง อันเคยเป็นพันธมิตรของพรรคเพื่อไทย วางระยะห่างจากการเคลื่อนไหวของเยาวชน นักเรียนนิสิตนักศึกษา และถ้าหากว่าคนเสื้อแดงตัดขาดจากการเคลื่อนไหวของเยาวชน นักเรียนนิสิตนักศึกษา ตามความคาดหมายนั้น เท่ากับทำให้สถานการณ์วันที่ 14 ตุลาคม ฝ่อและอ่อนแรงลง ในอีกด้าน จึงเท่ากับเป็นชัยชนะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คำประกาศจากตัวแทนคนเสื้อแดง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบนเวทีการชุมนุม ณ จังหวัดมหาสารคาม จึงเท่ากับเป็นการตีโต้ตอบปฏิบัติการ I.O. ทางด้านข่าวสารระลอกแรก ในอีกด้านสะท้อนว่ามิได้มีคำชี้แนะ อะไรจากพรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันก็บอกว่า รู้ว่าการไหลมาของประชาชนในวันที่ 14 ตุลาคม จะยังคงหนักแน่น ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสถานการณ์ 19 กันยายน ทวงอำนาจคืนราษฎร จตุพรเตือนฝ่ายรัฐบาลอย่าดูถูกม็อบ ระวัง 14 ตุลา คนชุมนุมมืดฟ้ามัวดิน จตุพรเตือนฝ่ายรัฐบาลอย่าสุมไฟ ด้วยการดูถูกการชุมนุมเรียกร้องการแก้รัฐธรรมนูญ บอกระวัง 14 ตุลานี้ ม็อบออกมามืดฟ้ามัวดิน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นายจตุพร พรหมพันธุ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.กล่าววิเคราะห์สถานการณ์การเมืองในเดือนตุลาคมนี้ว่า ประวัติศาสตร์ 14 ตุลา มีปรากฏการณ์สำคัญและควรเป็นบทเรียนคือ การรายงานข่าวของฝ่ายรัฐที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริง จนทำให้จอมพลประภาส จารุเสถียร รองนายกรัฐมนตรี รมว.มหาดไทย และผบ.ทบ.ในขณะนั้น เชื่อมีคนชุมนุมน้อย จึงพูดท้าทายไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งเป็นเหตุให้คนออกมาชุมนุมมโหฬาร และเกิดการปะทะกัน ผมยกกรณีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อทบทวนคำพูดของรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่ง ได้ถากถางการชุมนุมเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญว่า มีเพียงคนหยิบมือเดียว เป็นการเยาะเย้ย ดูถูกเหยียดหยาม ซึ่งเป็นเหตุให้คนออกมาแสดงกำลังมืดฟ้ามัวดินในวันที่ 14 ตุลาคม ดังนั้น การพูดด้วยถ้อยคำและท่วงทำนองไม่ระมัดระวัง แล้วจะกระทบกับการเมืองถัดจากนี้ไปว่า จะมีเหตุการณ์วิปโยคอีกหรือไม่ คำว่าคนหยิบมือเดียวเป็นคำดูถูกเหยียดหยามเขา ผมยืนยันเหมือนเดิมว่าผมสนับสนุนแค่3ข้อเท่านั้น เป็นจุดยืนที่ไม่เคยเปลี่ยน และนายกรัฐมนตรีพูดเป็นนัยๆจะสนับสนุนร่างแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 256 ไม่แตะหมวด 1 ถึงหมวด 2 แม้แต่สวบางคนแสดงบทบาทว่าฟังนายกคนเดียวไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าถึงที่สุดต้องฟัง นายจตุพรกล่าว นายจตุพรกล่าวด้วยว่า สส.ควรเลิกพูดเรื่องประชามติ เพราะถึงที่สุดแล้วในทางปฏิบัติ สส.ก็ไม่ได้จริงจังกับประชามติเท่าใดนัก เนื่องจากคนที่เคยออกมาปกป้องรัฐธรรมนูญ 2560 เคยอ้างประชามติปกป้องรัฐธรรมนูญ 2550 เพื่อไม่ให้แก้มาแล้ว แต่เมื่อมีคนฉีกยังมาอยู่กับคนฉีก แล้วออกมาพูดถึงประชามติของรัฐธรรมนูญ 2560 อีก ซึ่งวิธีการนี้ทำให้สวบางกลุ่มอยู่สัมผัสอำนาจการเมืองมายาวนาน เมื่อนายกรัฐมนตรีแสดงท่าทีสนับสนุนร่างแก้รัฐธรรมนูญ สิ่งที่น่าห่วงคือ กรรมาธิการแก้รัฐธรรมนูญทำไมต้องยืดเยื้อ ชุมนุมกันถึง1 เดือน และลากไปสร้างภาวะคับแค้น จนถึงวันที่ 14 ตุลา ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วจะโทษใคร ถ้ารัฐบาลทำตามเสียงเรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญแล้ว สถานการณ์จะบางเบาขึ้น แต่นี่กลับตรงข้ามกัน คือเร่งสุมไฟขึ้นเรื่อยๆ นายจตุพรเตือนว่าฝ่ายรัฐบาลอย่าชะล่าใจ ความรู้สึกของคนไทย และใครที่ท้าทายประชาชน มีอันเป็นไปทั้งนั้น ต้องฟังกันบ้าง อย่าไปยั่วยุประชาชน ซึ่งต้องมีการตักเตือนนักการเมืองที่พูดอะไรไม่รู้สึกรู้สาเสียด้วย อย่างไรก็ตาม ตนยังหวังว่า สิทธิการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ ต้องได้รับการคุ้มครอง ให้เป็นเสรีภาพของประชาชน ที่สำคัญ รัฐควรรีบเสนอเปิดประชุมสภา สมัยวิสามัญ ซึ่งทำให้บรรยากาศในเดือนตุลาดี